พี่กุ้งเจรักนะคะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็รับฟังบทเพลงหวานๆกันไปแล้วกันนะคะเก่าบ้างใหม่บ้างไทยบ้างสากลบ้างแล้วกันนะคะ แอบเห็นว่าวันนี้วัยรุ่นเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวจัดเพลงวัยรุ่นให้ฟังหน่อยแล้วกันนะคะ
อ่ะกดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ อ่าครับกดไลค์หน่อยขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับทุกท่านขอบพระคุณนะครับ ครับครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
นี่นี่สองรองนะนี่รอง นี่รองเจ็ด นี่รองชัยนาท
พูดอะไรสักหน่อยไหมครับกับ
อ่าขอบพระคุณขอบพระคุณท่านรองทุก
ท่านประธาน
สองท่านเลยครับ
ครับอ่ะซอกกล่าวอะไรหน่อยนิดนึง ครับ
ไป
หน่อยไหมครับ จุ่มพิษกันหน่อย อ่ะเล็กน้อย โอเคขอบพระคุณครับอ่ะยิงน้อยยกนี้หน่อยครับยกนี้หน่อย อ่าโอเคครับ
ขอขออำนวยพรให้กับคู่บ่าวสาวมีความสุขในชีวิตคู่
ขอเชิญชวนสุภาพสตรีสาวโสด ด้านหน้าเวทีนะครับ
ตลอดไป มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งอาชีพและหน้าที่การงานให้ร่ำรวยร่ำรวยและมีความสุข
ขอช่อบุเก้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จากโรงแรมครับ ครับในความเชื่อของชาวตะวันตกนะครับ
ให้กับตระกูลตลอดไปครับ
ครับขอบพระคุณท่านครับ
ในประเพณีความเชื่อเชิญชวนสุภาพสตรีสาวโสดด้านหน้าเวทีนะครับ
อวยพรบ่าวสาว ใช่ครับ
ครับขอเชิญนะครับขอเชิญสุภาพสตรีสาวโสดนะครับ
งานนี้ดีใจกับเจกเหลียงนะครับ ที่มีลูกสะใภ้ที่แสนสวย
อ่าฮะ
นะฮะ
นะ
กับลูกชายที่รูปหล่อฮะ
ครับ
ขอให้คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอ่ะเฮียชินพงศ์เล็กน้อยครับ
โอ้ยพี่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 อ๊อฟปองศักดิ์ก็จะมารับชมนะ
นิดหน่อย อ่ะขอบพระคุณครับ อ่าฮะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ครับครับขอบพระคุณครับ
นะ อ่ะช่วงนี้นะครับ เราจะทำอ่ะผู้บ่าวสาว ถ้าพร้อมแล้วจะทำการโยนช่อโบเก้เสียงไทยให้สำหรับสุภาพสตรีสาวโสดยังมีท่านเพื่อนสุภาพสตรีสาวโสดที่วันนี้มาร่วมงานแต่ยังไม่ออกมาอีกทีนะครับจะประกาศเชิญได้เลยนะครับ น้องแป้งอยู่ไหนครับน้องแป้ง